สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคน ผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ โอ้ย
ยังอยู่กับเราสองคน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็มาถึงเบรกสุดท้ายแล้วในเบรกที่สามเนี่ยนะคะในอืม
เบรกสุดท้ายนี้มีเรื่องอะไรมาฝากคุณสาวๆกัน
จะบอกว่าในสองเบรกแรกนี่นะคะเราก็ได้แนะนำเคล็ดลับแล้วก็ความรู้ดีๆรวมไปถึงเบรกที่แล้วนี่นะคะความคิดผิดๆที่ทานไก่แล้วจะทำให้อกอึมไปแล้ว ในเบรกนี้ค่ะจะขอเอาใจคุณสาวๆที่ชื่นชอบในการแต่งตัวแล้วก็รักแฟชั่นรักแฟชั่นกันหน่อยเพราะว่าเบรกสุดท้ายของเรานี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปอัปเดตเทรนด์แฟชั่นในปี
รักแฟชั่นเออ
สองพันสิบห้า นี้ค่ะ จะได้ไม่ตกเทรนด์กัน
อ่าซึ่งอัปเดตเทรนด์แฟชั่น สองพันสิบห้า นี้นะมาดูกันที่เทรนด์แรกกันเทรนด์ผมสั้นลุคเซอร์เซอร์ค่ะซึ่งตอนนี้นะถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวบอกเลยว่าอินเทรนด์สุดๆใครที่เบื่อผมยาวแบบเดิมๆนะคะอยากจะเปลี่ยนลุคให้ดูเก๋เนี่ยก็ลองหั่นผมสั้นดูนะคะรับรองว่าสวยเก๋อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะซึ่ง
ค่ะ อือฮึ พี่อิ๋วเคยตัดปะ
เคยตัดสั้นแบบทรงคุณเจี๊ยบโสภินภาเลยนะบ๊อบแบบนั้นน่ะตอนนั้นกำลังฮิต
อืม คือ จริงเหรอ คือเบลเนี่ยเคยตัดสมัยเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดสั้นเหมือนกันแหละแต่แบบ
สั้นขนาดไหน
สั้นแบบสั้นเลยอ่ะสั้นเลยอะแต่รู้สึกว่าแบบ
เท่าติ่งหู
ไม่โอ้ยอันนั้นตอนมอต้นอันนั้นพี่อิ๋วก็ต้องเคยตัดอยู่แล้วแหละแหม
เออนึกว่าจะเปลี่ยนแนวไปขนาดนั้น
คือแบบตัดแล้วก็เฮ้ยแม่ด่าฟูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนล้อหัวเห็ดโหเห็ดพอตั้งแต่นั้นนะไม่มีความคิดที่จะตัดผมสั้นอีกเลย
ฟูฟู ก็เลยไว้ยาวมาตลอด
ไว้ยาวมาตลอดอาจจะแบบสั้นบ้างแต่แบบไม่ได้สั้นถึงติ่งหูหรืออะไรอย่างง
อืมตี้อนนั้นทรงบ๊อบแบบคุณเจี๊ยบเนี่ยสั้นๆอย่างนั้นอ่ะกำลังฮิตพี่ก็เลยตัดตามแต่หน้า
อืม สวยแน่เลยใช่ไหม
ก็หน้าตัวเองก็ไม่ค่อยให้เท่าไหร่อ่ะเออนะเพราะว่าหน้าเราก็ดุ
<laughs> แหมต้องมั่นใจในตัวเองพี่อิ๋วค่ะ
เออก็เลยไว้ยาวมาตั้งแต่นั้นเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่สำหรับทรงผมสั้นนั้นเออ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็ในปี สองพันสิบห้า นี้นะคะสำหรับสาวๆ คนไหนเนี่ยที่ยังนิยมทำสีผมสีทองหรือสีบลอนด์สีอะไรเงี้ยจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยโซเอามากเลยทีเดียวค่ะคือแบบเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะในปีนี้พี่อิ๋วอยากจะบอกเลยว่าแฟชั่นการทำผมสีรุ้ง
จริงเหรออุ๊ย สีอะไร ฮะหลายๆสีอย่างเงี้ยเหรอ
สีรุ้ง ถูกต้องเลยค่ะแบบเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบบางทีเดินไปเจอผมสีเขียวมั่งสีอะไรมั่งบางคนก็แบบไล่สีเป็นสีพาสเทลอะไรอย่างงี้ก็มี
คือแบบ คือสีแบบแจ๊ดแจ๊ดอย่างเงี้ยเหรอส้มแดงเขียวอย่างเงี้ย
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่แล้วแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบใครนะคะที่ยังแบบทำสีผมแบบธรรมดาอยู่สีบลอนด์ทองหรือสีอะไรอย่างเงี้ยลองเปลี่ยนนี่นะคะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นให้อินเทรนด์สำหรับปีนี้ให้เป็นโทนสีรุ้ง
ตายละ ไม่กล้าทำอ่ะสีแบบนั้นน่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นสีสดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าได้เห็นเนี่ยนะคะจะบอกว่าบางคนเนี่ยทำเป็นสีพาสเทล
ยังไงคะ
หรือสีอะไรแบบเป็นสีอ่อนๆสีแบบสีฟ้าอ่อนๆใช่ไม่ใช่แบบโหเอาแม่สีมาแดงเขียวน้ำเงินเหลืองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช
เป็นสีแต่ว่าอ่อนๆใช่ไหม ตายแล้วเราตกเท่รนด์แล้วเหรอเนี่ยเมื่อวานเพิ่งไปซื้อ
อืม
สีย้อม <laughs> เอ้ยน้ำยาย้อมผมมาสองกล่องก็เป็นสีแบบที่น้องเบลบอกที่ว่าเอาไปแล้วนั่นก็คือสีบลอนด์ทอง
น้ำยาย้อมผมค่ะอืม แต่ว่าแบบคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือแบบหลายๆคนคือบางทีแบบเอ๊ะอย่างคนทำงานก็ไม่สามารถที่จะทำผมแบบไอ้สี่รุ้งอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาง่ายๆเลยคือในเทรนด์ปีนี้เนี่ยคือแบบนักศึกษาหรือว่าวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็จะนิยมทำผมสีรุ้ง
ค่ะ ใช อ๋อ อืมจริงๆถ้าไม่ติดอัดข่าวนี่จะลองทำดูนะน้องเบล
อืม คือจะเอาสักคือรุ้งมีเจ็ดสีใช่ไหมพี่อิ๋วเดี๋ยวเบลขอสักสิบสีเลยอ่ะจะได้ไม่ตกเทรนด์
ค่ะ เออกล้าไหมกล้าไหม
กล้าไหมมันมันก็กล้านะแต่ว่าคือมันต้องเลือกสีที่แบบเหมาะกับตัวเราจริงๆหรือผู้หญิงบางคนเนี่ยเบลเคยเห็นนะน้องๆนักศึกษาอะไรเงี้ยตัวขาวๆอะไรเงี้ยทำเป็นสีผมแบบเป็นสีชมพูพาสเทลแล้วค่อยๆแบบไล่สีมาเอออันนั้นเนี่ยมันดูสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พี่มีพี่ว่ามีสีหนึ่งที่พี่เหลียวหลังเลยสีขาวทั้งหัวเลยอ่ะ
เอออันนั้นเหลียวด้วยค่ะอันนั้นเนี่ยเบลอาจจะไม่ต้องย้อมก็ได้นะพี่อิ๋ว
<laughs> ทำไมอ่ะอยาก
เร็วๆนี้เดี๋ยวมันอาจจะมาเองก็ได
เอ้
เออ
อนะมีแต่คนเขาไปย้อมผมดำกันนะบางคนผมดำไปย้อมเป็นสีขาวกัน
อันนั้นเบลว่าเบลไม่ยอมเราเสียดายตังค์เพราะอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็มาเองอ่ะเออ
เออนะ อ่ะมาดูกันที่อีกทรงหนึ่งนั่นก็คือการใส่เสื้อ
ค่ะ
crop กับกางเกงยีนนั่นก็คือการใส่เสื้อผ้า
อืม
ให้เข้ากับเทรนด์ทรงผมก็คือเสื้อ crop กางเกงยีนทรง boy in trend ไม่มีวันเปลี่ยนเลยนะคะสำหรับรูปแบบการแต่งแบบนี้ใครที่อยากสวยเซ็กซี่ลุคสาวเปรี้ยวนะคะให้ลองเอาเสื้อ
ค่ะ
crop มาใส่คู่กับกระโปรงหรือว่ากางเกงยีนทรง boy รับรองว่าเกิดชัวร์ค่ะน้องเบลหรือว่าจะใส่แค่เสื้อยืดสีพื้นคู่กับกางเกงยีนทรง
อือหือ
boy ก็เท่ไปอีกแบบนะคะสำหรับสาวๆที่มีความมั่นใจในหุ่นค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งลุคที่เรียกได้ว่ากำลังอินมากๆในปีนี้พี่อิ๋วค่ะกับแฟชั่น
ค่ะ
pattern ลายเสือไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋าหรือว่ารองเท้านั่นเองค่ะจะบอกว่าโอ้โหคือจริงๆแล้วเนี่ยใครนะคะสาวๆคนไหนที่แบบรู้สึกว่า
มั่นใจ
อ่าอยากจะเปลี่ยนลุคจากสาวหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่อิ๋วของเราวันนี้ดูเลยปกติแล้วเนี่ยพี่อิ๋วของเราจะเป็นสาวหวานมากๆแต่ว่า
มาเป็นสาวเปรี้ยวอย่างนี้ ชมพูชมพูใช่ไหม
การเปลี่ยนลุควันนี้เนี่ยทำให้พี่อิ๋วเนี่ยดูเซ็กซี่มากๆเลย เพราะฉะนั้นนี่นะคะเคล็ดลับสำหรับสาวหวานที่อยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองให้ดูเซ็กซี่ ลองหาอะไรก็ได้ที่มี pattern นี่นะคะเป็นลายเสือไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าก็ได้ รองเท้าหรือว่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยสามารถนำมา mix and match แค่นี้นี่นะคะจะทำให้คุณสาวๆที่แบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดูหวานมากๆกลายเป็นแม่เสือสาวที่สุดเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ
โอ้โหไม่อยากจะบอกเลยว่าเพิ่งไปซื้อรองเท้าลายเสือส้นสูงมา
แสดงว่าพี่อิ๋วเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบในแฟชั่นเห็นไหมเทรนด์ลายเสือเนี่ยเพิ่งเข้ามาพี่อิ๋วมีแล้ว
ไม่อยากจะลองเปลี่ยนดูเพราะว่ายังไม่เคยมีในชุดหรือว่ารองเท้าที่เป็นลายเสือเลยอืมก็พอดีว่าเห็นลดราคาพอดีเลยไปซื้อ
อืม อืม อ๋ออันนี้เนี่ยคือแบบไม่ได้อินเทรนด์แฟชั่นแล้วใช่ไหมคือมันเซลล์เออ
<laughs> เห็นลดราคาเออแต่พอดีว่าซื้อมาปุ๊บอ่ะพอน้องเบลบอกว่ามันเป็นเทรนเนี่ยก็เลยพอดีเลย
เอาง่ายๆเลยเหมือนถูกหวย
เออ
ลดราคาด้วยเฮ้ย
ลดราคาด้วยแล้วพอดีแบบเทรนตอนนี้อีก
มาอินเทรนด์เป็นแฟชั่นลายเสืออีกอ่า
อ่า ดีเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่อิ๋วค่ะเดี๋ยวพาไปร้านขายเสื้อผ้าเลยนะ
ได้ได้
ไปหาอะไรก็ได้เป็นลายเสือ
เออนะแต่ต้องไปดูที่ราคาไม่ต้องสูงมากเนาะพอเราเบื่อแล้วทีนี้เราไม่ใส่เราจะได้ไม่เสียดาย
เออจะได้ไม่ตกเทรนด์ ใช่แล้ว ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ชุดอีกชุดหนึ่งค่ะนั่นก็คือชุดเข้าเซตเป็นอะไรที่มาแรงตั้งแต่ปี
อือหือ
สองพันสิบสี่ แล้วนะคะเทรนด์ชุดเข้าเซตเนี่ยก็เลยกลายเป็นสาวๆเนี่ยจะต้องมีติดตู้ไว้ด้วยค่ะเพราะว่าฮิตไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะใส่ยังไงยังไงก็เป็นสไตล์คุณหนูนั่นเอง ชุดที่เป็นที่บอกไปเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าชุดเข้าเซตก็คือชุดแสกที่เป็นลายเดียวกันเสื้อกระโปรงเนี่ยคือลายเดียวกันเลย
ค่ะ เออคือเอาง่ายๆคือแบบมันเป็นชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยแบบทริคในการใส่เสื้อผ้าที่เป็นแบบเป็นชุดเดียวกันอะไรเงี้ยคือพี่อิ๋วคือบางทีเป็นชุดอย่างนี้นึกออกไหมเสื้อ
พี่เยอะเลยชุดอันเนี้ย
คือหาแบบกำไลหรือตุ้มหูหรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้แบบดูชุดไม่ไม่ไม่เรียบเกินไปให้มันดูแบบเฮ้ยแค่ชุดเรียบๆนี่นะคะมีสร้อยหรือมีอะไรเข้ามาเนี่ยเป็นเป็นอ
ไม่เรียบเกินไป
c เซสซอรี่หรือว่าเป็น prop เนี่ยก็จะทำให้ชุดนั้นเนี่ยดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยอืม
ใช่โดยส่วนใหญ่เนี่ยพี่ก็จะมีในชุดแบบเนี้ยเยอะถ้าจะชุดแบบเซ็กซี่หรือว่าที่แปลกตาไปเนี่ยไม่ค่อยจะมี
อืม แต่คืออย่างเบลเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่แบบเสื้อผ้าโทนสีแบบ
หลากหลาย
อ่าสีสีไงอะสีครีมคือแบบเป็นสีเดียวไปเลยไม่ค่อยชอบใส่เสื้อผ้าที่มันมีลวดลายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะหาแบบตุ้มหูใหญ่ๆหรืออะไรที่มันแบบดูให้ชุดเนี่ยมันไม่เรียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอืมื
ค่ะ อืม อ มชุดพี่ส่วนใหญ่นี่จะเน้นออกไปในแนวสีแบบโทนแบบ เบาๆอ่ะโทนเหลืองๆครีมครีมสีชมพ
พี่อิ๋วคะ ขออนุญาตนะคะนี่นี่เบาแล้วนะคะ
ู ไม่ไม่วันนี้วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนนะเออนะวันนี้แปลกตา
อ๋อไอ้เราก็โอ้โหตายแล้วสีส้มนี่คือสีเบาๆของพี่อิ๋วแล้วถ้าสีเจ็บๆเนี่ยจะคือสีอะไรนั่นเองค่ะรวมไปถึงคณะแฟชั่นแฟชั่นในปีนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นการกลับมาฮอตฮิตอีกหนึ่งครั้งสำหรับเสื้อผ้าสีพาสเทลนั่นเองค่ะแล้วก็จะบอกว่าในช่วงหน้าร้อนนี้เนี่ยถ้าได้ใส่เสื้อผ้าสีพาสเทลเนี่ยนะคะขับกับแดดร้อนๆเนี่ยจะบอกว่าทำให้เราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยล่ะพี่อิ๋ว
ค่ะ ค่ะ อืมมีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมเทรนด์ในปีนี้เนี่ยก็คือการเขียนคิ้วหนาๆค่ะน้องเบล
ค่ะ ฮะ
สำหรับสาวๆที่ไม่ค่อยมีคิ้วเนี่ยนะต้องไปเขียนแบบเยอะๆเลยอ่าเห็นคุณชมพู่อารยาไหมคะที่หน้าเขาหวานๆแต่เขาเขียน
อย่างเบลเป็นต้นอ่า แต่คิ้วจะดำคิ้วดกๆหน่อยใช้สีแบบสีคิ้วแบบเข้มๆเพื่อขับหน้าแหละของเขาอืม
ใช่คิ้วดำใช่ ค่ะซึ่งก็เป็นเทรนด์ของปีนี้นะคะที่ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย
ถูกต้องเลยค่ะเรียกได้ว่าสาวๆคนไหนเนี่ยนะคะไม่อยากเทรนเออไม่อยากตกเทรนเพราะฉะนั้นเนี่ยนำเอาแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นผมสีรุ้งเสื้อผ้าสีพาสเทลแล้วก็หลายๆหลายๆอย่างที่เป็นลายเสือเนี่ยลองไป adapt กับเสื้อผ้าของคุณดูได้นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับรายการผู้หญิงอยากสวยเดี๋ยวเราสองคนกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ละค่ะ สวัสดีค่ะ